กลับมาติดตามกันต่อในกรุงเทพยามเย็นนะครับช่วงนี้ครับสำหรับที่บริเวณของลานคนเมืองนะครับกับกิจกรรม Bangkok Light of Happiness ครับถือว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับกับกิจกรรมที่ทางกรุงเทพมหานครจัดขึ้นครับหลากหลายกิจกรรมด้วยกันนะครับขณะนี้ครับผู้สื่อข่าวของเราคุณมัชฌิมาบุญสมพร้อมแล้วนะครับไปติดตามกันครับ
ว่าเป็นการจัดงานครั้งสุดท้ายค่ะในงาน Bangkok Light of Happiness ค่ะกรุงเทพแสงสีแห่งความสุขนะคะ ซึ่งในวันนี้เองค่ะก็จะเห็นว่านะคะมีประชาชนค่ะเดินทางมาที่บริเวณนี้นะคะเป็นจำนวนมากค่ะ โดยในวันนี้เองนะคะก็มีการแสดงค่ะหุ่นละครเล็กจากคณะโจหลุยนะคะ รวมไปถึงค่ะด้านรอบของศาลาว่าการกรุงเทพมหานครก็ได้มีการจัดกิจกรรมถนนคนเดินนะคะ ซึ่งบรรยากาศในขณะนี้ค่ะก็จะเห็นว่ามีประชาชนนะคะเดินทางมานะคะเพื่อที่จะ ซื้อจับจ่ายใช้สอยค่ะที่ถนนคนเดินนะคะ ก็เป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยนะคะ ชาวต่างชาติ นักท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็ทั้งประชาชนในพื้นที่แล้วนอกพื้นที่นะคะ ต่างก็เดินทางมาค่ะ เพื่อที่จะ จับจ่ายใช้สอยที่ถนนคนเดินแห่งนี้นะคะ รวมไปถึงค่ะก็มาดูบรรยากาศนะคะ การจัดไฟที่ลานคนเมืองค่ะ จะเห็นว่านะคะบรรยากาศในถนนคนเดินขณะนี้ค่ะ ก็จะมีการจำหน่ายทั้งอาหารนะคะ เครื่องดื่มค่ะ แล้วก็สินค้า Bangkok Brand นะคะ รวมไปถึงค่ะเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องใช้ต่างๆค่ะ ซึ่งจะเห็นนะคะว่าในขณะนี้ค่ะก็มีซูเปอร์ฮีโร่นะคะมาร่วมกิจกรรมค่ะ ซึ่งก็คือแบทแมนแล้วก็นะคะซูเปอร์แมนค่ะ ซึ่งพวกเขานะคะก็จะมาสร้างสีสันให้กับผู้ที่มา เดินชมกิจเดินชมนะคะบรรยากาศที่ถนนคนเดินที่ถนนดินสอแห่งนี้ค่ะ ขณะที่บริเวณของหน้าเวทีหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะคะ ที่ลานคนเมืองค่ะ ซึ่งจะมีการจัดกิจกรรมนะคะ แสดงหุ่นละครเล็กค่ะจากคณะนะคะหุ่นละครเล็กโจหลุยค่ะ ซึ่งขณะนี้เองก็จะเห็นว่ามีประชาชนนะคะ รอชม หุ่นละครเล็กค่ะกันเป็นจำนวนมากนะคะ ซึ่งก็จะเห็นว่าในขณะนี้เองค่ะ ทางคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครนะคะ ก็ได้ ทยอยค่ะเดินทางมานะคะ ซึ่งจะมีการแสดงค่ะในช่วงของเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับวงไทยสมายนะคะ
ซึ่งในขณะนี้ค่ะก็จะมีการแสดงของนักดนตรีนะคะของวงจากกรุงเทพมหานครค่ะซึ่งก็มาจากกองการสังคีตสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครนะคะ
อย่างที่บอกนะครับว่า ดนตรีเป็นภาษาสากลนะครับที่เห็นว่าเป็นเครื่องดนตรีไทยนะครับเป็นขิมเป็นซอแล้วก็บรรเลงร่วมกับเครื่องดนตรีสากลนะครับ
ในส่วนของบรรยากาศการชมไฟค่ะก็จะเห็นว่านะคะมีประชาชนค่ะแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะต่างก็ให้ความสนใจนะคะมาร่วมชม
แล้วก็บรรเลงได้ทั้งดนตรีไทยนะครับ แล้วก็เพลงสากลที่เรา คุ้นหูด้วยนะครับ มีความสุขไหมครับกับกิจกรรมด้วยครับ ถ้ามีความสุขขอเสียงปรบมือคนมีความสุขณที่นี้หน่อยได้ไหมครับอ่า
ไฟที่ลานคนเมืองนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นการแสดง
ซึ่งถือว่าวันนี้ค่ะก็เป็นการจัดกิจกรรมครั้งสุดท้ายนะคะซึ่งมีการ
ที่ตามชื่อวงเลยค่ะไทยสมายทำให้เรายิ้มได้จริงๆนะคะ
จัดมาตลอดเดือนมกราคมค่ะ
ใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะแล้วก็ในลำดับถัดไปนะคะเราก็จะเป็นกิจกรรมการแสดงที่เชื่อว่าทุกท่านกำลังรอคอยอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับในขณะนี้เองนะคะก็จะเห็นว่าค่ะด้านของถนนคนเดินนะคะก็ยังคงมีประชาชนค่ะ
ครับผม
เดินทางมานะคะเพื่อที่จะจับจ่ายใช้สอยรวมถึงค่ะมา
ทุกๆช่วงทุกๆการแสดงนี้ เอกทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะลำดับถัดไปก็จะเป็นการแสดง
ชมไฟที่ลานคนเมืองหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครแห่งนี้นะคะซึ่งบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นค่ะเราจะรายงานกลับไปให้ทราบในช่วงของเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ขอบคุณคุณมัชฌิมาบุญสมมากนะครับสำหรับการรายงานสภาพนะครับบรรยากาศสดๆนะครับที่บริเวณของถนนคนเดินนั่นเองนะครับรวมถึงอีกสักครู่นะครับจะมีการแสดงนะครับการแสดงโขนด้วยรวมถึงจะมีดนตรีด้วยจากคุณแอมสวรักษ์ในช่วงเวลาประมาณ
ใช่ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาซึ่งคุณมัชฌิมาก็จะรายงานบรรยากาศสดๆมาให้เราได้ชมกันอีกครั้งแต่ในช่วงนี้ครับมาติดตามข่าวสารรอบรั้วกรุงเทพมหานครกันก่อนครับ
ค่ะในช่วงนี้นะคะทางด้านของกรุงเทพมหานครได้ตรวจเยี่ยมการอบรมโครงการหญิงชายใจกล้าเผชิญหน้าเผชิญหนี้นะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนการออมค่ะพร้อมกับบรรเทาภาระค่าครองชีพและลดรายจ่ายของประชาชน โดยนางผุษดีตามไทยนะคะรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครตรวจเยี่ยมการอบรมโครงการหญิงชายใจกล้าเผชิญหน้าเผชิญหนี้รุ่นที่หนึ่งโดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคมสำนักงานเขตสวนหลวงและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการอบรมนะคะพร้อมด้วยนางทัศนีใจการุณวิทยากรในการบรรยายการอบรมณชุมชนหัวหมากเกาะกลางมัสยิดยามิอุนอิตฮาดในเขตสวนหลวงซึ่งแต่ละรุ่นนั้นประกอบด้วยประชาชนในชุมชนพื้นที่เขตสวนหลวงที่มีปัญหาหนี้สินจำนวนสามชุมชนค่ะได้แก่ชุมชนนาคภาสิทธิ์ชุมชนหัวหมากเกาะกลางและชุมชนคลองจวนนะคะโดยดำเนินการจัดอบรมแบบไปกลับสามรุ่น รุ่นละหนึ่งวัน วันละหนึ่งชุมชน ชุมชนละห้าสิบคนนะคะ เจ้าหน้าที่ดำเนินการเก้าคน วิทยากรหนึ่งคน รวมรุ่นละหกสิบคนค่ะ ทั้งนี้นะคะ จากภาวะเศรษฐกิจที่ผันผวนในปัจจุบัน ทำให้ประชาชนประสบปัญหาทางด้านการเงิน รายได้ไม่พอกับรายจ่าย ต้องหมุนเงิน หาเงินกู้จากที่อื่นมาสมทบกับรายได้เพื่อให้เพียงพอกับรายจ่ายที่มีจึงเกิดปัญหาหนี้สินส่วนบุคคลนะคะ ส่งผลกระทบไปถึงครอบครัว ชุมชน องค์กร และสังคมในภาพรวมค่ะ กรุงเทพมหานครจึงได้เห็นถึงความสำคัญของปัญหานะคะ มีนโยบายในการดำเนินงานโครงการหญิงชายใจกล้าเผชิญหน้าเผชิญหนี้อย่างต่อเนื่องค่ะ โดยมีการบรรยายเรื่องหญิงชายใจกล้าฝ่าวิกฤตหนี้สิน ซึ่งเป็นเรื่องของขั้นตอนทวงถาม ฟ้องร้อง บังคับคดี ขายทอดตลาดและล้มละลายนะคะ รวมถึงบรรยายเรื่องการวิเคราะห์บัญชีหนี้สินส่วนบุคคลเพื่อให้ข้าราชการลูกจ้างในสังกัดกรุงเทพมหานครและประชาชน ได้มีความรู้และเห็นถึงความสำคัญของการบริหารจัดการรายได้ และการแก้ไขปัญหาหนี้สินของตนเองค่ะ รวมถึงสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปปฏิบัติหน้าที่นะคะ เพื่อเป็นการถ่ายทอดความรู้ และให้คำปรึกษาแนะนำแก่บุคคลอื่นในชุมชนและองค์กรต่อไปค่ะ
มาต่อกันที่ความคืบหน้าในการปรับค่าโดยสารรถเมล์ด่วนพิเศษหรือว่า บี อาร์ ที ครับ โดยในขณะนี้ทางสำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานครนั้นยังคงไม่ปรับขึ้นอัตราค่าโดยสารครับ ยังคงราคาไว้ที่ ห้า บาทตลอดสายครับ นายอมรกิจเชวงกุลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้เปิดเผยความคืบหน้าการเตรียมปรับอัตราค่าโดยสารรถเมล์ด่วนพิเศษหรือ บี อาร์ ที เพิ่มขึ้นเป็นราคาตามอัตราที่กรมการขนส่งทางบกกำหนดขึ้นจากปัจจุบันกรุงเทพมหานครเก็บในราคา ห้า บาทตลอดสายซึ่งสิ้นสุดระยะเวลาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมคือวันนี้ครับแต่ทางสำนักการขออภัยครับวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาแต่ทางสำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานครครับได้มีการขยายเวลาต่อไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยในขณะนี้ครับได้มอบหมายให้บริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัดซึ่งเป็นผู้บริหารจัดการเดินรถ บี อาร์ ที ประสานไปยังสำนักการจราจรและขนส่งเพื่อขอขยายเวลาในการปรับค่าโดยสารออกไปอีกหนึ่งเดือนเพื่อปรับปรุงระบบเช่นการปรับเปลี่ยนซอฟต์แวร์ของระบบเก็บค่าโดยสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำการจัดเก็บค่าโดยสารในราคาใหม่ซึ่งทางสำนักการจราจรและขนส่งจะพิจารณาความพร้อมและความเหมาะสมอีกครั้งว่าสามารถดำเนินการได้เมื่อไหร่และราคาค่าโดยสารจะเป็นอย่างไรซึ่งทางกรุงเทพมหานครจะแจ้งให้ประชาชนทราบอีกครั้งทั้งนี้คาดว่ารูปแบบการจัดเก็บค่าโดยสารจะไม่ใช่การจัดเก็บในราคาเดียวตลอดสายเหมือนที่ผ่านมาแต่จะปรับเปลี่ยนเป็นการจัดเก็บตามระยะทางซึ่งสำหรับราคาค่าโดยสารนั้นจะปรับตามกรอบหลักเกณฑ์ของกรมการขนส่งทางบกที่กำหนดราคาไว้ระหว่าง สิบสาม บาทถึง สิบเก้า บาทโดยหลักการเบื้องต้นดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง บัตรเติมเงินสำหรับบุคคลธรรมดาอัตราค่าโดยสารดังต่อไปนี้สำหรับบุคคลทั่วไปราคาระหว่าง สิบสาม บาทถึง สิบเก้า บาทตามระยะทาง สอง บัตรโดยสารเที่ยวเดียวที่ซื้อจากเครื่องออกตั๋ว ที่สถานีอัตราค่าโดยสารระหว่าง สิบสาม บาทถึง สิบเก้า บาทตามระยะทาง สาม บัตรโดยสารแบบเติมเงินแบบบัตรแรบบิทอัตราค่าโดยสารสำหรับบุคคลทั่วไปค่าโดยสารระหว่าง สิบสาม บาทถึง สิบเก้า บาทตามระยะทางสำหรับนักศึกษาอายุระหว่าง สิบแปด ถึง ยี่สิบสาม ปีไม่เกินระดับปริญญาตรีและผู้ถือบัตรหรือเหรียญตราของทางราชการอัตราค่าโดยสารครึ่งราคา อย่างไรก็ตามสำหรับผู้โดยสารที่สามารถใช้บริการฟรีนะครับได้แก่บุคคลทุพพลภาพหรือผู้พิการนักเรียนในเครื่องแบบพระภิกษุสามเณรและข้าราชการและลูกจ้างของทางกรุงเทพมหานครที่ถือบัตรอนุญาตที่ออกโดยสำนักปลัดกรุงเทพมหานครที่ยังไม่หมดอายุโดยสามารถขอคูปองโดยสารฟรีได้ที่ตู้จำหน่ายบัตรโดยสารทุกสถานีครับ
กรุงเทพมหานครได้ขยายเวลาในการจัดระเบียบย่านปากคลองตลาดออกไปอีกหนึ่งเดือนนะคะเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ค้าในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์ค่ะโดยเริ่มวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้จะต้องไม่มีดอกไม้บนทางเท้านะคะ พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการจัดระเบียบย่านปากคลองตลาดที่เดิมกำหนดให้ผู้ค้านั้นขายดอกไม้บริเวณทางเท้าได้ถึงสิ้นเดือนนี้นะคะแต่ล่าสุดที่ประชุมมีมติขยายเวลาจัดระเบียบปากคลองตลาดออกไปอีกหนึ่งเดือนค่ะเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ค้าและประชาชนที่นิยมเดินทางไปเลือกซื้อดอกไม้ในช่วงวันวาเลนไทน์เป็นจำนวนมากนะคะเนื่องจากบริเวณดังกล่าวนั้นเป็นจุดค้าขายดอกไม้สดที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่กทมซึ่งผู้ค้ากว่า หนึ่งพัน รายสามารถขายดอกไม้บนทางเท้าได้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เป็นวันสุดท้ายและวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ กทมจะเข้าดำเนินการขอคืนพื้นที่ทางเท้าให้กับพี่น้องประชาชนทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบเพื่อประโยชน์สาธารณะต่อไปค่ะทั้งนี้นะคะในวันที่ สิบห้า และที่ สิบหก กุมภาพันธ์ กทมจะเชิญผู้ค้าประชุมหารือถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาที่ทางกทมได้เตรียมพื้นที่ใกล้เคียงไว้รองรับในตลาดเอกชนทั้งสามแห่งค่ะคือตลาดยอดพิมานตลาดปากคลองตลาดและตลาดส่งเสริมเกษตรไทยโดยเบื้องต้นนะคะผู้ประกอบการให้ความร่วมมือยกเว้นค่าเช่าแผงหนึ่งเดือนให้กับผู้ค้ารายเดิมซึ่งกทมจะออกเอกสารยืนยันรับรองสิทธิ์เพื่อใช้ในการจองพื้นที่ในตลาดดังกล่าวค่ะ
และในช่วงของเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงในเดือนหน้านี้นะครับทางด้านของสำนักงานเขตคันนายาวครับก็มีความห่วงใยขอความร่วมมือประชาชนและผู้ประกอบการครับในการเตรียมการป้องกันการเกิดอัคคีภัยในช่วงของเทศกาลตรุษจีนครับเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนครับ นางอุดมพรพัฒนาโกวิทผู้อำนวยการเขตคันนายาวได้กล่าวว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีนซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ชาวไทยเชื้อสายจีนจะทำพิธีไหว้เจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึงเดินทางไปไหว้บรรพบุรุษตลอดจนสถานประกอบการต่างๆจะปิดทำการเพื่อเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ของคนไทยเชื้อสายจีนและอาจเกิดปัญหาอัคคีภัยจากการจุดธูปเทียนการเผากระดาษเงินกระดาษทองและการจุดประทัดทางสำนักงานเขตจึงมีความห่วงใยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจึงขอความร่วมมือจากประชาชนและผู้ประกอบการเตรียมการป้องกันการเกิดอัคคีภัยในเบื้องต้นดังต่อไปนี้หากจุดธูปเทียนควรดูแลและดับไฟธูปเทียนให้สนิทส่วนการเผากระดาษเงินกระดาษทองควรเผาในพื้นที่โล่งแจ้งและเตรียมถังน้ำไว้ใกล้มือเพื่อป้องกันไฟลุกลามหากมีควันในปริมาณมากให้หาผ้าชุบน้ำปิดจมูกไว้หายใจผ่านผ้าชุบน้ำเพราะผ้าชุบน้ำจะช่วยกรองควันพิษได้หลังจากเสร็จสิ้นการประกอบอาหารต้องปิดวาล์วแก๊สและถังแก๊สให้เรียบร้อยและควรจัดหาอุปกรณ์ในการป้องกันหรือเครื่องดับเพลิงไว้ประจำบ้านส่วนเจ้าของอาคารสถานที่บริการและโรงงานที่ปิดทำการควรตรวจสอบระบบป้องกันอัคคีภัยเช่นถังดับเพลิงสัญญาณเตือนภัยให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานและจัดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตรวจตราความเรียบร้อยตลอดเวลาทั้งนี้หากพบเห็นหรือประสบเหตุเพลิงไหม้ในเขตพื้นที่สามารถแจ้งได้ที่สถานีดับเพลิงบางชันเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ และห้องเวรอัคคีภัยสำนักงานเขตคันนายาวเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด เก ก้า เก้า เก้า หก ศูนย์ หรือ สอง สาม เจ็ด เก้า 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 หก หนึ่ง ถึง สาม ต่อ ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
สำนักงานเขตคลองเตยได้คุมเข้มสถานประกอบการการฆ่าสัตว์ปีกนะคะ พร้อมแจ้งเตือนให้ประชาชนนั้นระมัดระวังเชื้อไข้หวัดนกในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ นางอัชราวดีชัยสุวิรัตน์ผู้อำนวยการเขตคลองเตยกล่าวนะคะว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีนเป็นช่วงที่มีการฆ่าสัตว์ปีกจำพวกเป็ดไก่ห่านเป็นจำนวนมากนะคะเพื่อใช้ในการประกอบพิธีกรรมตามธรรมเนียมจีนซึ่งอาจเกิดการแพร่กระจายของเชื้อไข้หวัดนกหรือเชื้อโรคอื่นได้หากสถานประกอบการฆ่าสัตว์ปีกขาดความระมัดระวังในการรับซื้อสัตว์ปีกจากฟาร์มที่ไม่ได้มาตรฐาน สำนักงานเขตคลองเตยจึงได้เฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดนกในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะคะโดยจัดเจ้าหน้าที่ตรวจสอบกระบวนการผลิตในสถานประกอบการฆ่าสัตว์ปีกพร้อมกำชับให้กระทำการอย่างสะอาดถูกสุขลักษณะปราศจากการปนเปื้อนของเชื้อโรคลดภาวะความเสี่ยงการเกิดโรคระบาดที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพและชีวิตเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่าได้บริโภคเนื้อสัตว์ที่มีคุณภาพสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานนะคะทั้งนี้หากประชาชนพบเห็นการฆ่าหรือชำแหละสัตว์ทุกประเภทในบริเวณที่หรือทางสาธารณะซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายให้แจ้งไปที่ฝ่ายสิ่งแวดล้อมนะคะโทร ศูนย์ สอง สอง สี่ เก้า สี่ สอง เจ็ด ห้า ค่ะ
มาต่อกันที่ทางสำนักงานเขตประเวศครับได้จัดโครงการเขตเคลื่อนที่ให้บริการด้านต่างๆเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการบริการและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่ครับ นายณรงค์จงจำฟ้าผู้อำนวยการเขตประเวศได้กล่าวว่าทางเขตได้จัดทำโครงการเขตเคลื่อนที่บริการดีเข้าถึงชุมชนเพื่อเพิ่มช่องทางการบริการให้บริการกับประชาชนสามารถเข้าถึงบริการสาธารณะได้อย่างทั่วถึงในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ที่ผ่านมาของวันนี้นะครับที่โรงเรียนสุเหร่าทางควายซอยอ่อนนุช ห้าสิบเก้า ทั้งนี้ครับกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการให้บริการของสำนักงานเขตการให้บริการ ต่างๆฟรีครับเช่นบริการตรวจสุขภาพฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอตีบและบาดทะยักการบริการตัดผมซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าวัดสายตาประกอบแว่นฝึกอาชีพระยะสั้นฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขและแมวชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมการเสวนาปัญหาชุมชนในหัวข้อทำอย่างไรให้ชุมชนเป็นชุมชนน่าอยู่โดยกิจกรรมพัฒนาทำความสะอาดพื้นที่จัดเก็บสิ่งของเหลือใช้และปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณสถานที่จัดกิจกรรมและใกล้เคียงการจำหน่ายสินค้าราคาถูกผลิตภัณฑ์ชุมชนเขตประเวศสามารถสอบถามได้ที่ฝ่ายปกครองครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม สอง แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า ต่อ หก สาม ห้า เจ็ด แปด ครับ
สำนักงานเขตตลิ่งชันได้แจ้งเตือนไปยังประชาชนในพื้นที่นะคะให้มีการสำรองน้ำให้เหมาะสมต่อความต้องการค่ะเนื่องจากมีการใช้น้ำในปริมาณที่มากค่ะ นางสาวพรทิพย์วัชรินทร์ดิลกผู้อำนวยการเขตตลิ่งชัน กล่าวนะคะว่าทางเขตมีความเป็นห่วงประชาชนในพื้นที่ เนื่องจากกรุงเทพมหานครได้ประเมินว่าในปีนี้จะมีปัญหาภัยแล้ง และในพื้นที่เขตมีการทำการเกษตรเป็นส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งต้องการใช้น้ำในปริมาณมาก จึงขอเตือนให้ประชาชนสำรองน้ำให้เพียงพอ และลดพื้นที่ในการเพาะปลูกค่ะ ส่วนเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาจะต้องระมัดระวังความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากน้ำเค็มที่เกิดจากน้ำทะเลหนุนนะคะทั้งนี้เขตตลิ่งชันพร้อมสนับสนุนรถบรรทุกน้ำจืดในการจัดสรรให้กลุ่มเกษตรกรที่ประสบปัญหาแล้ว พร้อมกับขอความร่วมมืองดเผาวัชพืชเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเพาะปลูกหรือในที่รกร้างนะคะ ซึ่งอาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินได้ หากประสบปัญหาท่านสามารถแจ้งขอความช่วยเหลือได้นะคะ ที่ฝ่ายรักษาความสะอาด โทร ศูนย์ สอง สี่ สาม สาม สอง เจ็ด สอง สอง หรือสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกทม โทรที่หมายเลข หนึ่งเก้าเก้า ค่ะ
และจากสถานการณ์น้ำที่เกิดขึ้นในขณะนี้ครับทางด้านของการประปานครหลวงครับได้จัดการประชุมร่วมกับการประปาภูมิภาค แปด กลุ่มอาเซียน เพื่อเป็นการยกระดับการจัดการน้ำให้เป็นมาตรฐานเดียวกันครับคือทั้งสะอาดและปลอดภัยครับ การประปานครหลวงได้จัดการประชุมผู้บริหารจัดการน้ำประปาในกลุ่มภูมิภาคอาเซียนโดยผู้บริหารระดับผู้ว่าการและรองผู้ว่าการของกิจการการประปาภูมิภาค แปด กลุ่มประเทศอาเซียนโดยนายชยพลทิติศักดิ์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวว่าทางการประปานครหลวงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการเปิดประชาคมอาเซียนจึงได้จัดการประชุมดังกล่าวขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการบริหารจัดการน้ำของเพื่อนบ้านโดยการประชุมดังกล่าวจะเป็นการเริ่มต้นในการผลักดันให้เกิดความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆเพื่อยกระดับการให้บริการด้านน้ำประปาที่สะอาดและปลอดภัยสำหรับการอุปโภคและบริโภคของประชาชนในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านและประเทศไทยอีกทั้งยังเป็นการเตรียมรับมือกับสถานการณ์และปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศภาวะโลกร้อนภาวะภัยแล้งซึ่งประเทศไทยจะต้องมีการเรียนรู้วิธีการกักเก็บน้ำฝนไว้สำหรับหน้าแล้งให้ได้มากที่สุดแต่ในแต่ละประเทศจะมีการแบ่งปันประสบการณ์ในการจัดการน้ำของแต่ละประเทศนั้นๆโดยการประปานครหลวงได้นำความรู้มาพัฒนาต่อยอดระบบการผลิตน้ำประปาของประเทศไทยให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ทางด้านของนายธนศักดิ์วัฒนฐานะผู้ว่าการการประปานครหลวงได้กล่าวว่า ในด้านสถานการณ์น้ำแล้งในขณะนี้ทางการประปานครหลวงยังยืนยันว่ามีน้ำเพียงพอต่อการผลิตน้ำประปาสำหรับการอุปโภคบริโภคของประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยในขณะนี้น้ำในเขื่อนเจ้าพระยามีปริมาณน้ำอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรในส่วนของการประปานครหลวงมีการดึงน้ำมาใช้ประมาณวันละ สี่ ล้านลูกบาศก์เมตรเพื่อผลิตน้ำทั้งนี้มั่นใจว่าปริมาณน้ำในเขื่อนจะเพียงพอใช้ได้อีก หกถึงเจ็ด เดือนจึงจะเข้าสู่ช่วงฤดูฝนพอดีอย่างไรก็ตามสถานการณ์น้ำในปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบเก้า ถือว่าดีขึ้นกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา เนื่องจากทุกภาคส่วนต่างรณรงค์ให้ประชาชนประหยัดน้ำ ซึ่งหากทุกคนทำอย่างต่อเนื่อง ก็จะส่งผลให้มีปริมาณน้ำเหลือเพียงพอต่อความต้องการ อีกทั้งเมื่อสองวันที่ผ่านมาทางภาคเหนือมีฝนตก ทำให้ปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนเพิ่มเติม รวมทั้งการประปานครหลวงได้มีการลดการส่งกำลังผลิต ตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ และลดแรงดันในการปล่อยน้ำประปาในช่วงกลางคืน ซึ่งมาตรการดังกล่าวสามารถช่วยประหยัดน้ำประปาได้เป็นอย่างมาก นอกจากนี้ทางการประปานครหลวงยังได้เตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับสถานการณ์น้ำแล้ง โดยหากสถานการณ์น้ำฝั่งตะวันออกมีปัญหา ก็จะมีการผันน้ำจากฝั่งตะวันตกของโรงกรองน้ำมหาสวัสดิ์ผ่านท่อส่งเพื่อมาช่วยฝั่งตะวันออก โดยในขณะนี้การประปานครหลวงได้มีการทดลองใช้ท่อส่งน้ำจากฝั่งตะวันตกมายังฝั่งตะวันออก พบว่าสามารถส่งน้ำได้มากถึง สามแสน ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ในส่วนของพื้นที่ชายขอบในเขตกรุงเทพมหานครนั้น ประชาชนไม่ต้องมีความกังวลว่าจะมีน้ำไม่เพียงพอสำหรับใช้ เพราะการประปานครหลวงได้มีการตั้งศูนย์บริการน้ำไว้ทั้งหมด สามสิบ แห่ง ตามประปาสาขาต่างๆ รวมทั้งมีรถประปาเคลื่อนที่เพื่อนำน้ำไปแจกจ่ายแก่ประชาชนด้วยครับ
ช่วงนี้มาติดตามตรวจสอบสภาพอากาศกันนะคะกับในช่วงฝนฟ้าพยากรณ์ค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่นะคะแต่บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นโดยทั่วไปขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงและเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกในระยะนี้ค่ะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงนะคะทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนน้อยส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปยังคงมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังไว้ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเกิดขึ้นและอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะมีกำลังแรงขึ้นนะคะทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
เรามาตรวจสอบสภาพอากาศเป็นรายภาคกันครับ เริ่มที่ภาคเหนือครับ มีเมฆบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาในบางพื้นที่ ในตอนบนของภาคอากาศหนาว โดยมีอุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบหก องศาเซลเซียส ส่วนทางตอนล่างของภาคอากาศเย็น อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยมีอุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สาม สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณยอดภูนะคะ อากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ในส่วนของภาคกลางครับอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่โดยมีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ในส่วนของภาคตะวันออกนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ
ลงใต้ไปดูสภาพอากาศทางภาคใต้กันบ้างนะครับเริ่มที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่โดยมีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมาทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรครับ
ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ มีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรังนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้าและมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่โดยมีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามกรุงเทพยามเย็นกันต่อครับ